ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเวลานี้ ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีล สมาทานไปกรรมฐานแล้ว แล้วต่อไป ขอให้ท่านทั้งหลายพยายามตั้งใจสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน วันนี้ก็จะว่ากันถึงเรื่องพระสกิทาคามี ในด้านการตัด ความโกรธ พระสกิทาคามีนี่ยังไม่ตัดแท้นะครับ เป็นการบรรเทาความโกรธ วิธีบรรเทาความโกรธได้พูดมาแล้วในวันก่อน ถึงกสิณสี่อย่าง นี่มาพูดกันเรื่องเรื่องกสิณนี่ความจริงมันก็เหมาะสำหรับบุคคลบางคน บางคนที่ไม่พอใจในกสิณก็มี เพราะบางท่านเห็นว่ากสิณนี่มีความเข้มแข็งเกินไป เห็นว่าเป็นการไม่เหมาะไม่สมกับใจของตนเอง และบางท่านก็กลัวกสิณ เพราะความจริงคำว่ากสิณ ผมฟังมาเยอะ นักปฏิบัติพระกรรมฐานบางคนพอบอกว่าเจริญกสิณเท่านั้นแหละ ทำท่าตาพอง ทำตาพองทำตาใหญ่เอะอะวายเห็นว่าสมเห็นว่าหนักเกินไปสำหรับจิตใจคน อันนี้มันก็เป็นของแปลก สำหรับพระกรรมฐานนี่ขอประทานอภัยนะครับ ที่ผมต้องปรารภตัวสักนิดหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านห้าม ว่าการเทศเนี่ยจงอย่าปรารภตนเอง หรืออย่าปรารภบุคคลที่ฟัง แต่นี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปฏิบัติ แล้วพูดกันตรงไปตรงมา สำหรับเรื่องกรรมฐานสี่สิบ ผมเคยลองฝึกมาทั้งหมด แล้วก็มหาสติปัฏฐานสูตรทั้งหมดผมฝึกทั้งหมด กรรมฐานสี่สิบนี่ผมฝึกครบสี่สิบตั้งแต่พรรษาที่สอง มหาสติปัฏฐานสูตรนี่ พอทำกรรมฐานสี่สิบมาจับมหาสติปัฏฐานสูตรก็เลยเป็นของง่ายไปหมด ทำเดี๋ยวเดียวก็เสร็จ คำว่าเสร็จก็คืออารมณ์จบแต่ว่าผมไม่ได้หมายว่าผมเป็นพระอรหันต์นะครับ ตอนนั้นเป็นเรื่องของการฝึกฝึกจุดใดที่ในกรรมฐานสี่สิบ ที่ท่านว่าไว้ว่าถือถึงฌานไหนเป็นสำคัญ เอาจะหาโออุตริมนุสธรรมก็ยอม อุตริมนุสธรรมถ้าไม่มีในตน อดท่านปรับเป็นอาบัติปาราชิก ถ้ามีในตน ไม่เห็นพระพุทธเจ้าปรับตรงไหน นี่ผมพูดกับท่านที่เป็นนักปฏิบัติด้วยกัน คนนอกทุ่งนอกท่าผมไม่ได้พูดด้วย แม้ผมจะบอกว่ากรรมฐานทุกกองที่ท่านทำว่าจบจุดไหน ผมพยายามทำจบจุดนั้น แล้วก็มหาสติปัฏฐานสูตรท่านว่าทำจบจบจุดไหนผมทำจบจุดนั้น จนกระทั่งมีอารมณ์ชิน ก็ไม่เห็นว่ากรรมฐานกองไหนที่มีความสำคัญกว่ากัน ไม่ต้องไปทำตาใหญ่ตาโต ก็แก้แค่อารมณ์ให้ทรงสมาธิหรือเป็นปัญญาเหมือนกัน นี่เรื่องความจริงมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าว่าสำหรับท่านที่หนักใจเรื่องกสิณก็มาว่ากันใหม่ จะบรรเทาความโกรธก็ต้องใช้พรหมวิหารสี่ ใจของท่านทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ ความจริงคนที่มีกำลังใจทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกตินี่เป็นคนที่มีใจสบายมาก มันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกละคุณ นี่มันมีความสุขจริงๆครับ ไม่เชื่อท่านลองทำดูเถอะ หากว่าท่านจะย้อนถามว่าแล้วก็หลวงตาที่พูดนี่ทำแล้วหรือยัง ก็อย่าลืมว่าทำครับ พรหมวิหารสี่ก็อยู่ในกรรมฐานสี่สิบ คนที่ไม่พรหมิไม่มีพรหมวิหารสี่ประจำใจศีลมันก็ไม่มี สมาธิมันก็ไม่มี ปัญญามันก็ไม่มี เรียกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้มีปัญญาเหมือนกันแต่ปัญญามันเลว คือปัญญาคิดไปในด้านเลวไม่ไม่ได้คิดดีคิดชั่วคิดหาความทุกข์ สำหรับคนที่ทรงพระวิหารสี่นี่จิตใจจะทรงด้วยความปกติ ถ้าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลส มีพรหมวิหารสี่เล็กน้อยใจก็เป็นสุข อย่างพ่อแม่ทุกคนครูบาอาจารย์ทุกคนของศิษย์พ่อแม่ของลูก ครูบาอาจารย์ของศิษย์นี่ทุกท่านมีพรหมวิหารสี่ทั้งหมด ถ้าไม่มีพรหมวิหารสี่ท่านก็เลี้ยงเรามาไม่ได้ ท่านก็สอนเรามาไม่ได้เว้นไว้แต่เราจะเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนเท่านั้น ที่จะหาว่าครูบาอาจารย์อคติบ้างรักลำเอียงไม่เที่ยงทันบ้าง ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องมองดูตัวเรา ว่าเราเลวหรือเราดีไม่มีครูคนไหนไม่มีอาจารย์คนไหนไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะอคติกับลูกและลูกศิษย์ ครูบาอาจารย์ทุกคนต้องการให้ลูกศิษย์ได้ดี เว้นไว้แต่ว่าลูกศิษย์มันจะเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตเท่านั้น ที่มีจิตมุ่งมองเห็นคนอื่นเป็นคนเลวไปหมด ถ้าเลวอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ขับ อย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณ ท่านบอกว่าเรารักราหุลลูกชายของเราเท่าใด เราก็รักเทวทัตก็เท่ากับราหุล เห็นไหม แต่ถ้าว่าเมื่อเทวทัตทำผิดก็ต้องลงโทษนี่เป็นเรื่องธรรมดา จะปล่อยให้คนชั่วทรงตัวอยู่ได้ยังไง ในสำนักของเรามีไหม คนอกตัญญูไม่รู้คุณคนมีไหม ถ้าจะมีหรือไม่มีคุณสังเกตดูก็ได้ คนอกตัญญูไม่รู้คุณคนเนี่ยมีแต่ความเร่าร้อนหาความสุขกายสุขใจไม่ได้ มีความทะเยอทะยานผิดปกติ อยากจะทำอะไรให้มันดีอยากจะทำอะไรให้มันเด่น ให้ดีกว่าเขาเด่นกว่าเขานั่นแหละคนละยำ เมื่อว่าถึงพรหมวิหารสี่มันของง่ายๆนี่ครับของไม่ยากผมขี้เกียจพูดมาก พูดให้มันยากก็พูดได้ แต่มันจะเกิดประโยชน์อะไรธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของไม่ยาก ใจเรา เราคิดอยากให้ชาวบ้านเขารักเราหรือว่าเราอยากให้ชาวบ้านเขาเป็นศัตรูกับเรา เราใจตาเราของเราเป็นที่ตั้ง ผมว่าถ้าคนไม่บ้า นี่ผมใช้ศัพท์ธรรมดานะภาษาไทยแท้ๆไอ้แบบใช้สมบัติสำนวนที่คนฟังยากๆผมไม่อยากจะพูด เพราะพ่อผมก็เป็นคนไทยแม่ผมก็เป็นคนไทย ผมก็เกิดในประเทศไทย ผมขอพูดอย่างคนไทย ผมคิดว่าคนนั้นถ้าไม่บ้าแล้วก็ทุกคน มีความรู้สึกว่าเราต้องการเป็นที่รักของคนทั้งโลก อย่าลืมนะผมว่าคนไม่บ้านะเขามีความรู้สึกอย่างนี้ ลมพรหมวิหารสี่ข้อที่สอง ถ้าบอกเมตตากรุณาความสงสารปรารถนาในการเกื้อกูลให้มีความสุข นี่คุณลองคิดดูว่าคุณมีความรู้สึกเป็นยังไง ว่าคุณต้องการให้คนในโลกนี้เขาสงเคราะห์คุณ หรือว่าต้องการให้คนในโลกนี้เขาตัดขาดจากคุณ นี่ถ้าผมก็พูดใหม่ก็ต้องพูดเหมือนเก่าสิ ผมคิดว่าถ้าคุณไม่บ้า คุณก็ต้องการให้คนทุกคนในโลกนี้เกื้อกูลซึ่งกันและกันแม้แต่ตัวเราและเราสำหรับเขา แต่การข้อที่สี่ลองนั่งนึกดู ว่าถ้าเราได้ดีแล้วต้องการให้พวกมาอิจฉาริษยาเราไหม หรือว่าให้เขาสนับสนุนความดีของเรา ตอนนี้ก็ต้องขอตอบว่าถ้าคุณไม่บ้า คุณก็ต้องคิดว่าถ้าเราได้ดี เราก็ต้องการให้เพื่อนเห็นความดีของเราว่ามีประโยชน์ แล้วก็สนับสนุนในความดีแล้วก็อยากให้เพื่อนทำความดีตามเรา นี่หมายถึงว่าถ้าคุณไม่บ้า ถ้าคุณบ้าผมก็หมดทางแก้ ประการที่สี่อุเบกขาวางเฉย คืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมากับกฎธรรมดา สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือหนึ่ง ชาติพิทุขาความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องทุกข์เพราะการทำมาหากิน จะต้องทำกินกันเป็นปกติ เพราะการทำกินมันต้องเหนื่อย ไม่ทำกินมันไม่มีกิน สองชราปิทุกขา เมื่อความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องแก่ ถ้าไม่แก่มันก็เป็นเด็กคลานไม่ได้พลิกไม่ได้สิมันต้องแก่ เกิดนานวันแก่นานแก่มากเกิดน้อยวันแก่น้อย มันก็แก่มาทุกเวลาทุกวินาที มาความป่วยไข้ไม่สบาย เกิดมาแล้วมันก็ต้องป่วย ร่างกายเป็นโรคนิทางพระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายเป็นรังของโรค ในเมื่อร่างกายมันเป็นรังของโรคมันก็ต้องป่วย ฟาพังโคนัง ท่านบอกว่าร่างกายของเราจะต้องป่วยเน่าไปธรรมดาเพราะนำไปทุกขัง เกิดมาแล้วมันก็ต้องตาย นี่ต่อมาแล้วก็มานั่งนึก ว่าอารมณ์ของโลกคนที่เกิดมาในโลกนอกจากเกิดแก่เจ็บตายแล้วมันยังมีอะไรอีก ก็มีอารมณ์ที่ขัดคอขัดใจ ที่คนเขาทำไม่ถูกใจเรา วัตถุธาตุที่เป็นของใช้สอยเครื่องอุปโภคบริโภคที่ไม่ถูกใจเรา มันแก่ค่ำคร่าบ้านใกล้จะพัง เพราะมันเก่า เสื้อกางเกงมันจะขาดเพราะมันเก่า สตางค์ที่มีไว้มันใกล้จะหมดเพราะเราใช้ไปมาก อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก และความถ้ามีลาภลาภเกิดขึ้นลาภมันก็เสื่อม หมด มันหมดไปก็ใช้มัน เขาตั้งให้เรามียศได้เขาก็ถอดได้ คนเขานินทาเราได้เขาก็สรรเสริญได้ เรามีสุขเพราะโลกีวิสัยมันก็มีทุกข์ได้ อาการทั้งหลายแหล่ที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมด ถ้ามันเกิดขึ้นกับใจ ขอพูดใหม่ดีไหม ว่าคุณไม่บ้า คุณจะไม่หนักใจมันเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นของธรรมดา ถ้าเราเกิดมาในโลกแล้วเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่ต้องการฝืนแม่การอย่างนี้ปรากฏก็คือคนบ้า ฝืนยังไงมันก็ฝืนไม่ได้ ความจริงนี่คุณจะคิดว่าเอผมก็คงจะบ้ามากนะ ขึ้นท้ายก็บ้าลงท้ายก็บ้า ถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมยอมรับคุณ ว่าผมเนี่ยเป็นคนบ้ามาแล้วสองแบบ คือเมื่อตอนหนุ่มๆผมยังไม่บวช หรือว่าบวชใหม่ๆตั้งแต่เกิดวันเกิดก็แล้วกันตั้งแต่วันเกิดเป็นกว่าจะถึงวันบวชบวชแล้วยังไม่แก่นัก ตอนนั้นผมก็บ้า ผมบ้าเกาะ ผมเกาะดะ ผมเกาะพ่อเกาะแม่เกาะพี่เกาะน้องเกาะญาติผู้ใหญ่เกาะทรัพย์สิน ดีไม่ดีย่องไปเกาะลูกสาวชาวบ้านเขาก็ให้ ไม่ใช่ย่องอะบางทีวิ่งไปเลย เห็นเขาแต่งตัวชอบใจสวดทรงดีวิ่งตามส่งมันย่องย่องคอยโชว์หน่อยนั่นไม่ย่อง ย่องไปไม่ย่องจะไปเกาะเขาที่ ดีไม่ดีพอทันแกเข้าไปมาตบหน้าของด่าเขาบ้างสบาย กลับบ้านสบาย ชื่นใจนิด นั่นเพราะผมบ้า ตอนนั้นบ้าอย่างมากพวกคนที่ว่าบ้าเนี่ยไม่ทันผมหรอก ไม่ใช่จะเอาแก่มาอวดนะผมรู้พวกคนเนี่ย บ้าบ้าบอบอบ้ารักบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าไม่ทันผม ไอ้ผมเนี่ยมันบ้ารัก รักนี่บ้ามาก แต่โลภไม่เคยบ้าฮะ เพราะชอบแจกเพื่อนขโมยปลาหมึกแจกเพื่อนมาตั้งแต่เด็กมีอะไรกินนิดกินหน่อยกินคนเดียวไม่ได้ จนกระทั่งญาติผู้ใหญ่บางคนท่านตำหนิว่าไอ้นี่แหละกินคนเดียวไม่ได้ต้องเผื่อหมาอยู่เลย แต่คุณพ่อคุณแม่ท่านไม่ดู บอกช่างมันสิทธิ์ของมันมีเท่านั้นมันจะไปแบ่งกับใครก็ช่าง ของกินมีท่านแบ่งเป็นส่วน เอากันนมมาเป็นคนละถ้วยถ้วยเท่ากันหมด เล็กโตกินเท่ากัน ถ้าว่าเท่ากันนี่หมายว่าต้องพออิ่ม และส่วนใหญ่ท่านจะทำให้เกินมาเสมอ ผมมีผมก็ไปแจกเพื่อนในสิทธิในส่วนที่เขาเป็นของผม ญาติผู้ใหญ่บางคนท่านว่าเอาถ้าว่าไอ้นี่ละกินต้องเผื่อชาวบ้านตัวเองก็ไม่ทันจะอิ่ม คุณแม่ท่านบอกช่างมันช่างมัน ของของมันมันมีสิทธิ์เท่านั้นมันมาเอาอีกไม่ได้จะแบ่งกับใครก็ช่างมันจะไม่กินเลยให้เพื่อนกินทั้งหมดก็ช่าง นี่มาเรื่องความโลภเนี่ยผมบ้าน้อยไปนิดหนึ่ง เรื่องความรักนี่บ้ามาก มาถึงด้านความโกรธว่าบ้าพอกับความรัก นี่ผมเกาะมันมานะบ้าพอความรักผมบ้าจริงๆความโกรธจนผมบ้าเต็มขั้นเลยคุณ ถ้าใครทำให้ผมโกรธโดยไร้เหตุไร้ผลที่ผมไม่มีความผิด ผมจะต้องหาทางตอบสนองให้ได้ที่เรียกกันว่าพยาบาท ถ้าทำไม่ได้ผมจะยอมตายซะดีกว่า นี่ความโกรธผมเต็มขั้นเลยคุณ เต็มจริงๆผมว่าไอ้บ้าตัวนี้พวกคุณมันบ้าน้อยกว่าผมนะ ผมยิงคนกลางคืนไม่ได้ผมต้องยิงกลางวัน ยิงลับหลังไม่ได้ผมต้องยิงต่อหน้า ยิงนอกบ้านไม่ได้ผมต้องขึ้นไปยิงบนบ้าน นี่คุณจะมาเลวตามผมนะ นี่ผมเอาเลวอวดคุณว่าผมเนี่ยมันบ้ามาพอแล้วก็ไอ้บ้าโมหะความหลงก็ไม่ต้องพูดละ ถ้ามันรักได้มันโกรธได้มันก็มีโมหะมันก็หลงนี่บ้า ถ้าใครว่าผมบ้าผมรัก ผมเจ้าชู้มาพอเจ้าชู้จนเบื่อ เวลานี้นึกถึงภาพนั้นขึ้นมาเมื่อไรมันอยากจะอาเจียน เห็นคนแต่งตัวสวยๆผิดปกติในใจสะอึกมาทันทีมันชักจะติดคอ มันจะอาเจียน เพราะอะไรมันร่างกายของคนทุกคนเดี๋ยวเรานึกว่ามันดีไปโถสกปรกบอกไม่ถูกเลยคุณ เหม็นหงเหม็นหังอะไรไม่ได้ความ ในเวลาบางตอนใหม่ๆพูดกับแกแกพูดอ่อนหวานนั่นนะเข้าเจอคำสำราญเขาให้แล้วผมเปิด เพราะผมต้องการของดีนี่มันไม่ดีเพราะว่าเปิดแต่ที่ ไอ้ที่ไปทำร้ายคนนะเพราะเขาโกงผมก่อน ผมไม่กินเหล้าเมายาไม่สูบบุหรี่ ไม่กินเบียร์อะไรผมก็ไม่กิน คุณแม่ให้ภาวนาว่าพุทโธเป็นปกติผมก็ทำถึงวันพระท่านรักษาศีลอุโบสถผมก็รักษา แต่ถ้าว่าอย่าโกงผมก่อนผมไม่โกงใครแต่ใครอย่าโกงผมก่อน ถ้าโกงแล้วในตอนก่อนผมจะนิ่งเฉยทำให้กลัวเขา แต่ถ้าถึงที่สุดเมื่อไรคนนั้นต้องต้องจมดินเมื่อนั้นนี่ผมบ้าเต็มที่นะ มาบ้าตอนนี้บ้าไปบ้ามามันบ้าเต็มภาคภูมิในที่สุด มาบวชแล้วเจอหลวงพ่อปานท่านสอน ก็เลยบ้าใหม่ ทีนี้มาบ้าละความรักบ้าละความโลภบ้าบ้าละความโกรธบ้าละความหลง จนกระทั่งเดี๋ยวนี้มันก็ละยังไม่หมดอ่ะ มันแม้มันละกันมาตั้งหลายสิบปีและสี่สิบปีกว่านี่ยังไม่หมดเลยคุณ มันจะหมดได้ยังไงในเมื่อขันธ์ห้ายังมีอยู่โอ้โหละยังไงนะคุณ เห็นไหมล่ะวัดวารามไม่กี่ปีหล่อซะลืมหรูหราไปหมด พอตั้งกองทุนเขาหน่อยจะแจกของสาธารณประโยชน์โอ้โหเข้าเครื่องของเครื่องมือเครื่องใช้ เต็มวัดเต็มวา อย่างนี้เขาเรียกว่าบ้าแล้วดี นี่มันจะหมดได้ยังไงในเมื่อมันมีขันธ์ห้าแต่ขันธ์ห้าหมดเมื่อไหร่ผมก็อาจจะหมดก็ได้ไม่หมดก็ได้ ตายแล้วผมอยากไปนรกผมก็ไปนรกอยากไปสวรรค์ผมก็ไปสวรรค์อยากไปพรหมก็ไปพรหมก็ไปพรหม อยากไปนิพพานผมก็ไปนิพพานสุดแล้วแต่มันอยากตอนนั้น มันอยากไปทางไหนก็ไปทางนั้นนี่พูดวันนี้เราไม่ต้องรู้เรื่องกัน นี่มาที่เรื่องตัดความตัดความโกรธ วันนี้โกรธ โกรธแล้วก็ทรงพรหมวิหารสี่ที่ผมพูดมานี่นะพูดให้เข้าใจ ว่าอารมณ์ใจของคนมันบ้ามาแล้วเหมือนกัน ตอนนี้มาพูดถึงตัดความโกรธมันง่ายๆนิดเดียวคุณ ถือคาถาไว้ตัวดิ ช่างมันช่างมันช่างมัน มันด่าก็ช่างมันมันว่าก็ช่างมัน มันชมก็ช่างมันมันสรรเสริญก็ช่างมัน เขาอะไรมาให้ก็ช่างเขาไม่อะไรมาให้ก็ช่างไอ้คำว่าช่างในที่นี้ไม่ได้ความหมายความอกตัญญู คือว่าถือว่าเขาให้ก็ดีไม่ให้ก็ดีหมดเรื่อง ไม่ใช่โกรธ ที่บอกว่าช่างมันนะดันไปโกรธเขาไม่ถูก เป็นอนุวาดับแรกแล้วก็ทรงพรหมวิหารสี่ลืมตาเข้ามากว่าจะหลับ จิตคิดไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีสำหรับคนทั้งโลก เห็นไหม ไม่คิดเป็นศัตรูของใครทั้งหมด เห็นหน้าใครก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เขาแยกเขี้ยวเขาใส่แล้วก็นึกว่าเราไม่ใช่หมาไม่มีเขี้ยว ช่าง เห็นหน้าคนก็ยกมือไหว้ รักหมดแต่ไม่รักด้วยกิเลสนะ รักด้วยความปราณี ข้อที่สองกรุณาสงสาร คิดว่าเออเราเกิดมาในโลกอย่าทำตนให้เป็นคนโลกโลกไร้ประโยชน์เลย เกิดมาแล้วก็ทำความดีมันเสียบ้าง นั่นก็คือหาทางเกื้อกูลแก่บุคคลที่ควรจะให้นะ ให้ดูคนหน่อยนะ พระพุทธเจ้าทำไมอย่างนั้นอันดับแรกสำหรับคนชั้นต่ำ ใจยังต่ำที่เป็นปุถุชนเลือกคนเฉพาะคนที่ควรให้ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงให้ดะท่านเลือกคนให้ ท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านให้เขารับไปแล้วจะมีประโยชน์ไหม ถ้ามีประโยชน์กับเขาท่านให้ถ้าให้แล้วไม่มีประโยชน์ไม่ควรให้ อย่างหนังสือผมคือหนังสือหลวงพ่อปานและของที่ผมแจกกันเหมือนกัน ของแจกไปเป็นวัตถุซะเยอะไปวางทิ้งกันเราทำกับตาย หนังสือของหลวงพ่อปานผมเคยแจกคนใกล้วัดสองร้อยเล่มเศษผมจำได้แจกฟรี ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นต้นมา หรือสิบหกจำไม่ได้นะ จนทั้งถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผมเคยไปถามบางคนบอกยังไม่ได้อ่านเลย บางคนบอกอ่านไปสองสามหน้าไม่มีเวลาอ่านเห็นไหม ว่าคนที่ไม่ควรจะให้เนี่ยแต่ขืนให้ไปแล้วสภาพมันเป็นอย่างนี้ เราต้องลงทุนลงหลอนแรง ต้องใช้ปัญญาต้องใช้เงินใช้ทอง กว่าของมันจะเกิดขึ้นมาได้แต่ให้ไปแล้วเขากลับไปทิ้งให้มันไร้ประโยชน์ หนังสือเล่มนี้บางครั้งหนึ่งขึ้นราคาถึงร้อยบาทเมื่อเวลาเดียวขาดไม่มีไม่มีจำหน่าย ในที่สุดก็ต้องรีบทำขึ้นมีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ผมลืมชื่อเสียแล้วแกจดหมายเพราะๆแกจดหมายมาบอกว่าต้องรีบพิมพ์ไม่งั้นจะแย่เวลานี้เขาขึ้นราคาเล่มละร้อยบาทแล้วเราขายยี่สิบสามสิบบาท เจ๊กมานั่งด่าว่าห้าสิบบาทจะไม่แพงทำไมขายถูกเขาตัดราคาเขา แล้วก็บอกว่าเราต้องการแต่ทุนเท่านั้นให้มันหมุนเวียนได้ไม่ต้องการไปสร้างตึก อันนี้ต่อไปเรามีความสงสารเกื้อกูล นี่เราคิดหรือเปล่าว่าไอ้การสงสารทำยังไงเราเป็นคนไม่โรคโรค อะไรที่เราจะช่วยเขาได้เราคิดไว้พอลืมตาขึ้นมาก็ยันหลับ คิดไว้เลยว่าอะไรที่ช่วยได้เราจะช่วยทุกอย่าง ถ้าไม่เกินวิสัยของเรา อย่าให้อารมณ์ความรักกับสงสารไม่ขาดจากจิต แล้วก็มุทุตา จิตอ่อนโยนมองความดีของคนอื่นอย่ามองความชั่ว แต่ตัวเองมองความชั่วของตัว คนอื่นเรามองความดี ว่าคนนี้เขาดียังไงเขาจะมีความสุขคนนี้เขาทำยังไงจึงร่ำรวย คนนี้ก็ทำยังไงยังเป็นที่รักของคนทั้งหลาย คนนี้ก็ทำยังไงร่างกายจึงไม่มีโรค อะไรก็ตาม เห็นเขาดีตรงไหนตามดีด้วยยินดีกับความดีทำตามไปเลย ตั้งอกตั้งใจทำความดีตามเขาแต่เขาโกงรวยอย่าไปโกงตามเขานะนั่นมันชั่ว นี่อารมณ์ความวางเฉย เฉยยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นอุเบกขานะ วางเฉยเอา ถ้าเขาอยากจะด่าก็เฉย เขาจะชมก็เฉยยิ้มยิ้มด่าก็ยิ้มชมก็ยิ้ม ยิ้มเป็นเครื่องปลอบใจแก่ก็ยิ้ม ป่วยก็ยิ้ม ของรักของชอบใจพัดไปก็ยิ้ม ความตายจะมาถึงก็ยิ้ม ยิ้มเพราะอะไรเพราะเรามีอุเบกขาวางเฉยรู้อยู่ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น รวมความว่าเราจะตัดความโกรธก็ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่ประการ ถ้าอารมณ์พรหมวิหารสี่ประการมันไปจำอยู่ในใจเป็นปกติ แล้วความโกรธมันจะโผล่มาตรงไหนล่ะ มันจะยื่นหน้าเข้ามาในช่องไหน คิดแล้วคิดไปด้วยว่าโกรธก็ตายไม่โกรธก็ตาย เราตายอย่างคนไม่โกรธดีกว่า ใจเรามีความสุข ถ้าเราไปตายอย่างคนที่มีความโกรธเราก็พังสิ พังเพราะอะไรเพราะไอ้ความโกรธมันเป็นของไม่ดี ถ้าเราโกรธเข้ามามันก็ไม่ดีเพราะโกรธไม่ดีนี่เราเป็นคนก็เป็นคนไม่ดี ถ้าเราไปตายเป็นผีก็กลายเป็นผีไม่ดี เราไม่เอา เป็นคนดีตามคติของพระพุทธเจ้าดีกว่า แต่จงอย่าเป็นคนดีตามคติของคนเลว ท่านทั้งหลายทรงอารมณ์ใจไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติชื่อว่ามีฌานในพรหมวิหารสี่ แต่ก็ต้องมีพื้นฐานอานาปานุสติเป็นพื้นไว้ เนี่ยปล่อยใจให้มันลอยเห็นใจมันเฟื่องก็จับอนาปา ก็พุทธานุสติควบคุมใจ วิธีการระงับความโกรธเท่านี้คุณพอ เหลือแหล่ ทำได้นั่นเหลือ เหลือกินเหลือใช้อะไรท่านทั้งหลาย มองดูเวลาที่จะแนะนำท่านก็หมดเสียแล้วนี่ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณา ตามอัธยาศัยจนกว่าเวลานั้นท่านจะเห็นว่าสมควรว่าเลิกสวัสดี